สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆ พับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกโคลัมไบน์สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบ เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แต่จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านในทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับอริบินพับไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วก็โค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านบน พับลงมาด้านล่าง โค้งไปด้านบนเหมือนกัน อ้อมมาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นแรกนะ พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะข้ามเส้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อเลยจับตัวริบบิ้นเส้นด้านบนตัวนี้นะ อ้อมขึ้นไปเหมือนกันนะคะนี่นะคะเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะ ในแบบนี้นะคะดูความเรียบร้อยสวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะนี่นะคะลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกโคลัมไบต์สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ